สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เมนูกับข้าวเช้าของยายมงก็คือสิผัดตับหมูพี่น้อง ผัดตับหมูใส่ถั่วเล็กน้อย ใส่ใบกะเพรา อันนี้เป็นเนื้อ เป็นตับหมูที่ยายมงรวนสุกแน่บ่สุกแน่แหละพี่น้อง รวนเอาเลือดเอาน้ำคาวออก เพื่อที่สิผัดใหม่อีกพี่น้อง กระทะกระเทียมเจียวกับพริกยายมงกะค้างไว้แล้วพี่น้อง พร้อมที่สิผัด ผัดง่ายๆ ปิดฝาเลย กระเทียมเจียวแล้วพี่น้อง เติมมันกระเทียมเจียวลงไปเล็กน้อย ตับหมูไปเลย ตับหมูรวนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปรุงเครื่อง ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสจ้ะพี่น้อง น้ำมันหอย ถั่วยายมงยังบ่ทันลวกค่ะ เอาลงไปเลยค่ะ ผัดตับหมูใส่ถั่ว เติมน้ำนิดหน่อย เป็นคลุกคลิกพี่น้อง ใส่อีกนิดหน่อยพี่น้อง รสดีจ้า ชูรสนิดหน่อย น้ำตาลนิดน้อยพี่น้อง ผัดแบบง่ายๆ บ้านๆ กินให้ล่ะพี่น้อง บ่มีสูตรหยัง ผัดตับหมูใส่ถั่วใส่ใบกะเพรา ชิมรสพี่น้อง ใส่น้ำปลานิดหน่อย ใส่กะเพราลงไปเลยจ้า ปิดเตาได้เลยพี่น้อง ตักใส่จานได้เลย พร้อมที่จะไปกินกันเลยพี่น้อง ผัดกะเพราครับ มาแล้ว มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราแซ่บ
ๆ ดังๆ อย่าไม่โดน
ยามมื้อเช้าค่ะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง พร้อมที่สิไปเสิร์ฟกินกันได้เลยค่ะ
ยังคือว่าแต่ว่าวัน
มาเด้อ มาเด้อ สำหรับคลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
เอาตัวปีเอามา